สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนบ่ายพี่น้องเอ้ย อีตนหำน้อย อีตนธันวาเด้ นมบ่มีกินแล้ว ตื่นมาหม่ำๆ หม่ำๆ อยู่นี่
หม่ำๆ หม่ำๆ อยู่ โอ้ย
กินบ่ได้ มาใหม่นี่ก็กินบ่ได้คือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็คือนมผงน่ะเพิ่นบ่กินแล้ว มีแต่เฮาสิไปหาเอานมกล่อง นมจืดพู้นแหละมาให้กิน มันบ่มีแหละนี่ สองอันนี้บ่ได้เลย อันนี้ก็หลักพันปลาย อันนี้ก็ 800 1,800 แล้ว เบิด อันนี้ก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อมา ว่าสิกินได้ก็บ่ได้อีก ถือว่าบ่เอาแล้ว เสียเงินซื่อๆ ตื่นมาหม่ำๆ หม่ำๆ อยู่พี่น้องเอ้ย
แบบ คิดสงสารลูกนั่นแหละ สงสารลูก สิเอาหยังให้ลูกกินบัดนี้ น้องอยากกินนม
ว่าแล้วเงินก็พอมีซื้อให้กินอยู่ดอก นมผงก็ได้ คันว่ากินนมผงก็ได้ แต่ว่าเงินก็มีซื้ออยู่ แต่ว่ากินบ่ได้บัดนี้ ตัวปัญหาก็คือกินบ่ได้
แม่ขอโทษด้วยเด้อ หิวนมบ่ หิวนมบ่ มาให้แม่กิน กินแต่มีนม กินแม่กินแต่มีนม มา มา แม่แทงมา มาสิแทงตาลูก ป้าลุงให้เด้อ ป้าลุงให้ เด้อ มาให้แม่กิน อันนี้ นี่ นี่นะ
มา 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 จักสิหาหยังให้กิน นมตัวใดพี่น้องเอ้ย ท้อเด้ ว่ามาแล้ว บ่อิ่ม คนบ่อิ่มนม
อุ้ม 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 ไป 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 ไปเบิ่งเป็ดกับกาบไป เออ เบิ่งเป็ดกับกาบเนาะ เบิ่งเป็ดกับกาบกับแม่เนาะ อุ้ม ไปห้องไปสิ
บ่มีนมให้กินแล้วพี่น้องเอ้ย จะไปหานม นมกล่องหยังกินได้ก็กิน เปลี่ยนแล้ว อันนี้ก็แกงเห็ดปวกเนาะ แกงเห็ดปวก หานมให้ธันวาก่อน บ่มีสิทธิ์เลือกอะเด้พี่น้องเอ้ย มันจักสิเลือกตัวใดให้ก็บ่ได้แล้ว สิได้ลองนมกล่องนมจืดมาให้กินลองเบิ่งแล้ว บ่มีทางแล้ว เบิดแล้ว นมผงนี่กินบ่ได้เลย เดี๋ยวสิไปหานมมาให้กินก่อน สุกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
แกงเห็ดปวก นี่พี่น้องอยากนำอยู่เด้ อยากกินเด้ บ่ได้กินแต่โดนนะ แกงเห็ดโคนบ่ ฝั่งไทยฮ้องเห็ดโคนบ่นี่
แม่น ใส่มะระขี้นก
ป้า มันกินแบบจัดเต็มเลยป้าลุง
แบ่งให้แม่น้องเทนมาแกงนำเด้อเนาะ
แม่น ต้องมาล้างซอย แบบสุกไปเลย ตอนนั้น สดแบบนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกพอดีคำ
อื้อหือ เป็นตาแซ่บมากเลย
มันจะออกหวานๆ หน่อยจักหน่อย
มาพี่น้องมา กินข้าวเที่ยง
ป่นกบก็บ่เผ็ดเว้ย บ่กัดดอก สวัสดีพี่น้อง กินข้าวเด้
เผ็ด เผาปีก
บ่ บ่เผากะอย่า
ไปแย่งกบเด้อ โอ้ ไต่ไว้อีกนี่ เบิดแล้ว
ยังใส่คือว่าใส่สากคือมาอยู่ ว่านะฮะ ว่าลงไปกับปุ้มนะ กูสาก กูว่าสิสาก กูบ่เห็นหม่องสาก มันก็กินยังน่ะ แอมเผื่อเบิดในปากมัน
ใช่นะ ใช่
โอ้ บ่กินเนาะ
มีคายเด้ ก่อนนี้ได้คายต้องคาย
เอาไฟ
พี่น้อง
ข้าวก็บ่กิน นมก็บ่กิน เอาไฟ
มาเมาเร็ว
เปิดเพลงให้ฟัง
โอ้ย ปีนรถบาดนี้ เอ้า
หาสักข้างให้ซับ
คันบ่ฮ้องเพลงว่าเช้าหยังมันเลยสิคาย คันฮ้องเพลงว่าหยำ
คายอยู่นี่
เอาเว้ย
เปิดเพลงมันฟังเลยจังป้อนมัน
ไปแบกสุมมา
เอาไว้ไปใครอะ
ขวัญ
ก็ยังกะตี
ขวัญอุ้มไก่หล่อแต่เช้า
ถ้ามาไข่จีเนาะ
เอาตักน้ำต้มน้ำต้มด้วย
แป๊บนึง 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 แป๊บเดียว แป๊บเดียว
รอนะเฮ้ย
เงยไหนไหน
รอนะเฮ้ย
ง่ายกว่าค่ายเลยนะ
ใส่ใบสไลด์มัน
จ้ำน้ำต้มมันจะกินง่าย มันจานเนาะ มันเหนียว ไข่ เขาก็เหนียวแห้ง
เออ มาลูก
จ้ำน้ำต้ม ตับ จานมันอื่น
ตับหมูนี่คือบ่ยำป้อนจ้ะ
ยำเนาะ
ขายไป
ขายไปเลย ก็จะกินบาง
เอามาลูกมา
กินรถละ
ตุ๊กแก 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 ให้ผู้ใหญ่ไว้หมดไป
เอาบ้านสิ
แบกเข้ามาแล้วผมห่วง
เออ
รอดหัวบ่ได้บ่
มันก็เนี่ยกระโปรงจุ่มไว้แล้วก็ไปเนาะ
ก่อนไปเนาะ
บุคคามหั่นน่ะ
มันบ่น่าจะสั่งเนาะ
ก็ทำไง หยัง มันขีด
แม่ผมพญาเสียมาแล้วพุ่น น่าผมมาแล้วผมน้องไปขายไปเนาะ โอ้ อ้าว กระทุงงามเลยเนาะ กระทุงงามเลยนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
โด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 
เอ๊ะ เบิ้ง
เขาหูดเลย
บ่ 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 เขาโลด
พอแล้ว
ค้างอยู่สวนแหละ
เป็ดก็ไปขังอยู่สวน
อร่อยนะ ดอกเป็นน้อยๆ นะ
ตอกบางล่างก็จะห้างๆ เนาะ
แพง
เอ๊ะ
ไปควันไปแล้ว ยังจะค้างไก่มัน
ไก่
บ้านก็ได้
อันนี้บ่ได้ติ้ง เอาเตียง
คักเลยตรงนี้
แล้วจะเอาเห็นแบกมาไปขึ้นง่ายอยู่ที่
เอาบ่ติ้งเนาะ
ขับเลย
ระเบิดมันได้
ติด
ເຂົ້າຂົມແລ້ວບາດ.
ເຖິງໄປມັນຂົມ.
ຂົມເນາະ ຫຼາຍ.
ຊິໄດ້ກິນ ຂຽນ ຂຽນ ມືບໍ່ໄດ້ກໍເອົາຕີນເຂຍເດ້.
ຕົ້ມ ຕົ້ມມັນຊິອື່ນງ່າຍ ໃຫ້ມັນໜຽວ ມັນອື່ນ
ຂະໜາດຮ້າຍມັນບໍ່ເຫັນຈະໃຫ້ ຕີມັນເຮັດຄືຈະຕີມັນ ມັນຄ້າງໃສ່ຊ້ຳ.
ນ້ຳຮ້ອນໄດ້ ແກງຮ້ອນໄດ້.
ນັ້ນນະ
ບໍ່ໄດ້ນະ.
ລຸຍ
ໃຫ້ມັນແນ່ ກາ
ໄປໃຫ້ກະກໍ ນີ້ມັນຄ້າງຊິທຳຕິ. ເຮັດໄປຊ້ຳໃຫ້
ເຮັດໃຫ້ມັນຫາຍ ມັນຍັງຄ້າງເລີຍ.
ໃຊ່ ຄືຊິຕີນີ້ ພາມືໃສ່.
ມາ
ມັນບໍ່ເຫັນໃຫ້
ກິນບໍ່ໄດ້.
ເອົາ ມາ ມາ ເອົາ ມາ.
ຈັກມັນຈະໄປໃສເນາະ.
ນ້ຳບອຍມາ.
ນະ ເຫັນເຍອະອີກ. ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າ ຄັບ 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 ຄັບ. ເບິດແລ້ວບໍ່ໃນປາກນະ ເບິດແລ້ວບໍ່?
ນີ້ນະ.
ເບິດແລ້ວໃນປາກນະ ເບິດແລ້ວບໍ່?
ນີ້ ຕັດ.
ເອີ ຈົກແລ້ວ ຈົກກິນເອງແລ້ວ ຈົກເອົາ. ເອີ ຄຳໃຫຍ່ສ່ຳໃດເອົາໂລດ.
ໄອ້ຢາກຈະຕາດູຈົນວ່າແອກແອກ.
ເຮັດນະ ລູກ.
ກິນເນື້ອຕິມ ເອີ ເສືອ.
ປິດ ປິດ.
ເອົາຄົນອື່ນຢ້ານແຕ່ບໍ່ມີໃຫ້ກິນ ຫຍັງກໍກິນເບິດ.
ຄືກັນ
ດູຕາ ໂອ້ຍ ຍັງກິນຂະໜົມ
ຢ້ານແຕ່ບໍ່ມີເງິນຊື້ໃຫ້ກິນ.
ຂະໜົມຂະໜົມມັນຖົງໃຫຍ່ໆນະ ເຂົາຊື້ມາໃຫ້ກິນ ຍອມກິນ
ເດ້.
ນົມກິນຊ່ຳເຂົາ
ໜາຫ້າຝ່າມືນີ້.
ຢ່າກິນຫຼາຍມັນຊິເບິດແລ້ວ ເຂົາວ່າ ເຂົາວ່າມັນເບິດ.
ເຈົ້າກິນທຳໄດ້
ໃຫ້ເຮົາກິນນະ ວ່າກິນທຳໄດ້.
ເອົາ
ແຕ່ຝາກມາໃຫ້ໄປຢູ່ບໍ່ ຝາກອະ.
ຈົນລາວຊິລ້ຽງຈົນໃຫຍ່ກໍຍັງ
ມັນກໍຍາກຊິກິນລູກກໍໄດ້ ມັນໃຫ້ເກີນພວກ ໄດ້ເສຍຫຍັງກໍບໍ່ຢາກກິນຫຍັງ.
ກິນແຕ່ເຂົ້າເນາະ.
ແຕ່ວ່າຍອມແລ້ວພຸ້ນ.
ກິນແຕ່ເຂົ້າ
ຕອບມາ.
ກິນແຕ່ເຂົ້າ.
ຍອມແລ້ວຕິ.
ເອີ ກິນບໍ່ໄດ້.
ຍອມແລ້ວ.
ກິນແຕ່ເຂົ້າ.
ກິນໂປຣໂມດເດີ ກິນໂປຣໂມດໂລດ ຍົກຄວາມໄປເລີຍ.
ເບິດແລ້ວໃນປາກ.
เบิ่งครับ เห็นบ่
ทางสวรรค์ เห็นแล้ว
เอาไปคือเก่าแล้ว ในห้อง
นี่ฮะ ยกกระทิง
จกให้ดีๆ ติ
จกผัดวีมาหน่อย
บ่ยกเอ้ย
ร้องเพลง
นั่นนั่นนั่น
วิทย์มาเพื่อนร้องเพลง
ไอ้นะ
ยกกินเลย ยกกินเลย
จะได้เลย ไปเป็น
แน่แน่แน่
แม่โด ห้องโด มากินข้าวนำแม่ ไอ้โดเอ้ย โดเอ้ย มาลูก เอา ที่มานี่นะ เอ้ย แมวยังให้เล่นเนาะ นี่นะ ให้เล่นแล้วนะ มาเพื่อเล่นนะ ของเล่นก็บ่เอานะ เจ้ามาเครื่องนะ
ไปลงเดินยา ไป
มาที่พี่น้อง
ถ้าหวยหน่อยบอก
บ่มีติ เบิ่ง
แกกินเองรสหมูแดงเนี่ย
เอามาก็ทันได้แก่ไหม มันสิ มันบ่คุ้มเอ๊ะ ไปไป มา ไป ไปหลิ้นไป
เออ
เช็ดมือก่อน เอาไปแช่ข้าวให้มา ฮะ กินบ่ มาพี่ กูสิป้อนนี่สิมา มาที่ข้าวมา มาหลิ้นสิมา มาเลย มากินสิเด้อ ไป
เออ มาเด้อ
มาสิ กูให้เป็นขาหนึ่ง
เบิดก่อน
ยังตัวนี้เลย
เอา
ได้เลย
สักสองขา
กูเพิ่นไป เพิ่นไปกันไปปุ่นบ่จับ
ขอบคุณใหม่เด้อลุง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชม